สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมพิธีประกาศเกียรติคุณ และมอบรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งบริษัทเกสฟู้ดจำกัด ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน
ในวันนี้กระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้จัดพิธีการมอบประกาศเกียรติคุณ และมอบรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยกระทรวงแรงงาน
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มอบหมายนางสาวอัชลีสุริคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ กิจกรรมที่ หนึ่ง ยกระดับการบังคับใช้กฎหมายทีมสหวิชาชีพ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานรุ่นที่สอง ณ โรงแรมดิเอ็มเมอรัส รัชดา กรุงเทพมหานคร วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มอบหมายนางสาวเจนจิรายีคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทีมสหวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทีมสหวิชาชีพ ให้มีทักษะความรู้ ความเข้าใจองค์ประกอบการค้ามนุษย์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และการปฏิบัติหน้าที่ของทีมสหวิชาชีพ ณ โรงแรมมาโยรีสอร์ทเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย วันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีทุกทุพพลภาพของผู้ประกันตน จำนวน สอง รายณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดเชียงราย อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานชั้น หก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดยมีนางสุภาพันธ์ หมั่นเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน และในวันเดียวกัน เวลา สิบนาฬิกา นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มอบหมายนายปฐมพงษ์ตากองแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวเจนจิรายีคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายวีระเดชแสนตะ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาสื่อสาร เข้าตรวจภาพการจ้าง สภาพการทำงาน ตรวจคุ้มครอง ตรวจความปลอดภัย ส่งเสริมสวัสดิการ ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย สถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างเกี่ยวข้องทั้งหมด สี่สิบสี่ คน พบการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน และพรบความปลอดภัยจำนวน สาม แห่ง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตาม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มอบหมายนายปฐมพงษ์ตากองแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายธีรวัฒน์ลิ้วทองชุ่ม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย สถานประกอบกิจการจำนวน หก แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สองร้อย คน พบการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบคุ้มครองและพรบความปลอดภัยจำนวน หก แห่ง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติตาม และในเวลา สิบนาฬิกา นางจินนิชาชัยวงศ์ เจ้าพนักงานแรงงาน และนายวีระเดชแสนตะ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาสื่อสาร ได้สำรวจฐานข้อมูลแรงงานนอกระบบ ในพื้นที่อำเภอพาน และอำเภอแม่สวย จำนวน สอง กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มแรงงานภาคเกษตรปลูกลำไย อำเภอแม่สวย และกลุ่มพัฒนาสตรีเย็บผ้า ปักผ้าพื้นเมือง อำเภอพาน เพื่อให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีฐานข้อมูลแรงงานนอกระบบ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบอย่างมีประสิทธิภาพ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสุนียิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย มอบหมายนายธีรวัฒน์ลิ้วทองชุ่ม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางจินนิชาชัยวงศ์ เจ้าพนักงานแรงงาน ได้รับการอนุเคราะห์น้ำดื่มจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเชียงราย เพื่อสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลกจังหวัดเชียงราย
ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารและภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ได้ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ และหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายด้านแรงงาน สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก หรือสายด่วน หนึ่งห้าสี่หก ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ